พ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่อ่างศิลา ตรงที่ผมสิไปนี่เป็นตลาดสดนะครับ ขายพวกอาหารสด พวกปลาหมึกสดนะครับ อยู่ที่อ่างศิลา หลังจากคลิปที่แล้วนี่ผมพาไปเบิ่งตลาดอาหารแห้งอยู่อ่างศิลานะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไป ตรงข้างหน้านี่เป็นตลาดสดนะครับ มุมพู้นครับ เห็นบ่ทางพู้น เป็นหม่องจอดรถนะครับ ติดริมทะเลนะครับ อยู่ข้างเดียวกัน หม่องซอยตรงนี้ที่เห็นนี่ ก็สิเป็นหม่องขี่รถเข้าไปจอดได้นะครับ มีหม่องรถจอดรถอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปทางหน้านี่ก็เป็นพวกขายของ พวกปลาย่างนะครับ ปลาหมึก เป็นของกิน ของขบเคี้ยวนะครับ แล้วย่างไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าเขาขายอิหยังแหน่อยู่ข้างใน พวกของสด ปลาหมึกสดก็อยู่ข้างในล่ะ ย่างไปข้างในเลิกๆแหน่จักหน่อย ข้างนอกนี่ส่วนมากก็เขาเฮ็ดเป็นพวกที่ของสุกไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นพวกเป็นเศษนะครับ เป็นพวกปลาทูนะครับ เป็นอาหารสด ตัวนี้เป็นตลาดท่าเรือ บางคนเขาเอิ้นว่าตลาดท่าเรืออ่างศิลา คันผู้ใดแวะมาซื้อของแห้งนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็สิเป็นตลาดสดนะครับ อยู่ตรงข้ามกันเลย แต่ก็เยื้องๆกันมาจักหน่อยนะครับ หม่องจอดรถก็หม่องเดียวกัน จอดนำกันได้นะครับ คันผู้ใดแวะมาเที่ยวหาดบางแสนก็แวะซื้อของสดของแห้งก็จอดรถหม่องเดียวครับ ซื้อได้ทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าอาจสิย่างไกลแหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งที่เขาเอามาใส่ย่างตัวใหญ่ครับ แบบสดๆเลย ราคาบ่แพงเด้ผมว่า อันนี้ก็สิเป็นพวกปลาที่เขาขายเป็นโตนะครับ หอย กุ้ง อันนี้สดๆครับ หอยแมลงภู่ โอ้ สิแบ่งเป็นแบบเป็นโซนๆขายพวกนี้ครับ อันนี้ตัวใหญ่เด้พี่น้องนี่ เป็นปูเนื้อ ตัวใหญ่แฮงเด้ เบิ่งในรูปนี่ เบิ่งในภาพนี่คือจั่งทรงน้อย แต่เบิ่งอีหลีตัวใหญ่ๆ อันนี้เป็นพวกกุ้งนึ่งนะครับ แบบสดๆเลยยังบ่ตายเลยนี่ อยากได้ตัวใดไปซี้แล้วก็หยิบเอาได้เลยครับ โอ้ หอยแมลงภู่ร้านนี้ตัวใหญ่แฮงเด้อครับ พี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดราคาถูกพร้อมตรงนี้ 3 โล 100 ผมไปแวะเบิ่งมื้อนั้นก็ว่าสิซื้ออยู่ ตัวใหญ่แฮงหลาย อันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์ ขายเป็นโตแล้วครับ แต่แพงเด้อ โตหนึ่ง โต 300 กว่าบาท บ่แม่นโลเด้ ขายเป็นโต โตหนึ่งใหญ่กว่าแขนอีกเด้ แขนผู้ใหญ่ มาฝั่งทางนี้ก็เป็นปลาหมึก ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ กุ้งซุมนี้ย่างก็ได้ นึ่งก็ได้ครับ หอยแครงโลละ 100 กว่าบาท จากที่เราไปซื้ออยู่นำตลาดนัดทั่วไปโลละ 200 กว่า แล้วผมก็สิย่างพาย่างอ้อมเบิ่งเลยครับ แต่ว่ามันเป็นตลาดบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้ เขาเฮ็ดเป็นคล้ายๆ เป็นอาคารน่ะนะ ไว้ให้คนขายพวกอาหารประเภทนี้ คันผู้ใดซื้อแล้วนี่บ่มีแนวใส่ เขาก็มีกล่องโฟมขายเด้อครับ ซื้อกล่องโฟมอยู่หม่องนั้นก็ได้ ซื้อน้ำแข็งก็ได้นะครับ แล้วเราก็ซื้อปลาหมึกใส่แล้วก็แพ็คลงเลย เขามีครบพร้อมครับ ตลาดนี้ คันผู้ใดแวะมาแถวๆ ทางบางแสนนะครับ อยากกินอาหารสดอาหารแห้งก็แวะมาซื้อได้ โอ้ ตรงนี้มีอาหารแห้งนำเด้ครับ บ่แม่นแต่หม่องที่ผมพาไปมื้อนั้น มีอาหารแห้ง แต่ว่ามันบ่หลายคือหม่องคลิปก่อนที่ผมพาไปเบิ่ง อันนั้นมันเป็นแบบขายของแห้งล้วนๆ เลย อันนี้เป็นหนวด หนวดนี่ก็แซ่บเด้ครับนี่ เอามานึ่ง นึ่งก็แซ่บ ย่างก็แซ่บ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด 250 ครับ อันนี้กุ้ง กุ้งพวกนี้ส่วนมากเขาจะเอามาลวก ลวกจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวพาย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ หอย โอ้ ตัวใหญ่เด้ตัวนี้ ใหญ่สดนำ 160 ตัวนี้ บ่แม่นตัวน้อยๆ เด้อ เนี่ยครับ ตัวส่ำกำปั้นนี่ เห็นมันตัวนี้ ตัว 240 นี่ ส่ำกำปั้นเด็กน้อยพุ้นเด้ครับ ผมซื้อไป อันนี้คันผู้ใดมักแกะมักแงะก็ซื้อไปกินครับ อันนี้หอยนางรม ตรงนี้เป็นปูสดๆ นะครับ ตัวนี้เป็นแผงปูโดยเฉพาะเลย เนื้อหลายตัวใหญ่แฮงครับ แวะมาเบิ่งได้ โดยส่วนมากอยู่นี่ก็สิมีหลายๆ ก็เป็นพวกปลาหมึกกับปูหลายๆ หอยก็มีบ้างเล็กน้อย กุ้งก็พอมีคือกันครับ แต่ว่ามันหลายๆ ส่วนมากก็เป็นปลาหมึก แม่นบ่ครับ แผงนี่แผงใหญ่เลย มีครบทุกเซตทุกไซส์ ปลาหมึกกระดอง อันนี้เป็นหอยเชลล์ครับ หอยเชลล์ หอยหวาน ไปตลาดนี่บ่ต้องเตรียมอิหยังไปหลาย เตรียมแต่เงินไปซื้อก็พอ พวกกล่องพวกหยังเขามีไว้ถ้าขายให้อยู่แล้ว ซื้อกล่องเสร็จแล้วก็ซื้อปลาหมึกก่อน ซื้อปลาหมึกเสร็จได้พอแล้วก็ไปหาซื้อกล่องมาใส่ ซื้อน้ำแข็งพร้อมแพ็คกลับบ้านได้เลยครับ เดี๋ยวผมก็สิถ่ายกล้องให้เบิ่งไปเรื่อยๆ พาย่างไปเรื่อยๆ อันนี้ย่างมาแล้วก็สิเริ่มมาหม่องทางออกแล้วครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นปลาหมึกสดเลย แบบสดแท้ๆ เลยครับ อันยังลอยน้ำอยู่อันนี้ อันนี้เขาเฮ็ดเป็นปลาหมึกช็อตนะครับ สำหรับผู้ใดสิอยากลองกินเบิ่งนะครับ ตัวละ 120 นะครับ นี่ ขนาดตัวก็ตัวใหญ่อยู่เด้ ผมว่า มีปลาหมึกช็อตนำอยู่หม่องทางเข้าเลยครับ ตัวนี้ ผู้ใดอยากจะลองกินปลาหมึกช็อต ปลาหมึกสดเบิ่งก็ลองมาแวะลองเบิ่งครับ อันนี้ย่างออกมาข้างหน้าแล้วครับนี่ ย่างรอบให้เบิ่ง ย่างจากมุมหนึ่งอ้อมมาอีกมุมหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นกั้ง กั้งสด ผู้ใดมักกินสดๆ นี่เอาเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เขามีน้ำจิ้มขายพร้อมเด้อครับ ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ซื้อน้ำจิ้มแล้วก็แกะกินกับนั่นได้เลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ว่าผมสิพาไปเบิ่งไสแหน่อีก เอาส่ำนี้แหละเนาะครับพี่น้อง พอหอมปากหอมคอสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ